ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวเขตเทศบาลอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ พี่น้องชาวเขตเทศบาลอำเภอยางตลาด พี่น้องชาวเขตเทศบาลอำเภอสมเด็จและพี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลโคกศรีที่เคารพรักทุกท่านครับ เมื่อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวบ้านปลาขาวเนาะ บ้านปลาขาวนี่เดี๋ยวจะหัวบ้านปลาขาวที่ถามผู้ใหญ่บ้านอยู่ว่าเป็นยังไงบ้านปลาขาวเดี๋ยวจะไปถามนะครับการมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นอบรมเกี่ยวกับเรื่องมั่นพันธุ์ดี จากศูนย์เนื้อเยื่อว่าง่ายๆเพิ่นซื้อเต็มจะค่อยฟังเพิ่นบอกเราเองแต่ของเอิญศูนย์เนื้อเยื่อ เพิ่นสิเอาเนื้อเยื่อของพันธุ์ไม้ต่างๆนี่ครับเอามาเพาะให้เป็นต้นไม้ ให้เป็นต้นพืช ตามจริงเขาต้องใส่มันหลายการในเพาะพันธุ์ในหลายหลายหลายด้าน จะเป็นเมล็ดพันธุ์พืช จะเป็นการช่ำจะเป็นการตอนกิ่งก็จะเป็นการทาบกิ่ง แต่ว่าทั้งเนื้อเยื่อศูนย์เนื้อเยื่อนะครับ เพิ่นก็จะเฉือนเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อออกจากลำต้น จากไอ้ลำต้นนะครับเนื้อเยื่อมันเอามาเพาะทางเทคนิคทางวิชาการ และมันจะเกิดมันเป็นต้นลำต้นคล้ายๆครับผมครับคล้ายๆครับไอ้คล้ายๆครับไอ้ต้นไอ้กล้วยไม้ นะครับ แต่ไหนก็สร้างครับ เฮาสิมาสัมภาษณ์ผู้รู้มื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดอีหยังแหน่เพิ่นเป็นหยังคือโดดดันด้นมาจนฮอดภูเขาบ้านสุดท้ายบ้านปลาขาว ก่อนสิสัมภาษณ์หัวหน้าศูนย์ไอ้ผู้แทนหัวหน้าศูนย์เยื่อก็สิคุยกับทางเจ้าหน้าที่ต่างๆที่มายืนเรียงกันและสายอยู่นี่ก่อนว่า เป็นผู้ใดมาเนี่ย คนแรกหญิงคนแรกก็ ซื้ออย่างนั้นสกุลอย่าง
ค่ะ วัชรีกรเกียรติสุขุมพงศ์ค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการเป็นเจ้าหน้าที่ ประจำตำบลคำบงเฮาค่ะ
ประจำอยู่สำนักงานเกษตรอยู่ไหน
เกษตรอำเภอห้วยผึ้งค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นเกษตร เป็นไอ้ผู้ใต้บังคับบัญชาคือเป็นลูกน้องผมผมเป็นเกษตรอำเภอห้วยผึ้ง พี่น้องอาจจะได้ทราบกันทั่วไป คนที่สองครับกะซื้ออย่างนั้นสกุลอย่างครับ
ผมสงครามวงกุฎเลาะครับ จากศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับเห็นว่าครับเมื่อกี้ซื้อเต็มของศูนย์เพิ่นแต่ว่าเป็นศูนย์ไอ้เก่าๆซื้อว่าเนื้อเยื่อ
ศูนย์เนื้อเยื่อครับ
ศูนย์เนื้อเยื่อเดี๋ยวยังสัมผัสกันว่าคำว่าเนื้อเยื่อนี่เฮ็ดจังไดเนาะ
ครับ
ผู้นี้ซื้ออย่างนั้นสกุลอย่าง
ครับชื่อชยาแสนแก้วนะครับ เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรครับอยู่ศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงจังหวัดมหาสารคาม
เนื้อเยื่อกันเนาะ
ครับผม
เออในเฮ็ดเฮ็ดงานอีหยังเนี่ย
เหตุงานเกี่ยวกับมันสำปะหลังโดยเฉพาะนะครับ
เออคือจะใช้ได้มาสบายหลังเนาะและผู้นี้เนี่ยซื้ออย่างนั้นคือคือสกุล
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าง
ดวงมณีอินวิชานะคะ อยู่เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรอยู่ศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงจังหวัดมหาสารคามนะคะ
รับผิดชอบพืชพวกพืชใดเนี่ย
เฮ็ดเกี่ยวกับมะละกอพันธุ์ข้างนะคะ แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ไม้ผลนะคะ อ๋อมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ทำไผ่นะคะ
อ๋อหลายตัวนะครับวันนี้ศูนย์เนื้อเยื่อเพิ่นมีผู้เชี่ยวชาญหลายๆนะครับคำว่าเนื้อเยื่อคืออย่างเดี๋ยวจังจะให้ทางผู้รับผิดชอบเพิ่นบ่อยฟัง สำหรับผู้นี้รูปหล่อนะครับเป็นพ่อค้า เป็นพ่อค้าเป็นผู้ใหญ่บ้านนํเป็นพ่อค้านำเชี่ยวชาญด้านมันสำปะหลังนำหัวมันผู้ได้ออกเราไปกวนเอาเบิดแหละ นะครับซื้อมันล่ะเราซื้อมันแล้วก็เราไปขายต่อแล้วก็ได้กำไรนั่นคือวิถีชาวบ้านของเรา เรารู้ว่าคณะนี้ปลูกหน่อไม้ฝรั่งสิไปเยี่ยมเราอยู่ เร็วๆนี่นะครับเพิ่นว่าลิขสิทธิ์ผมลิขสิทธิ์อย่าไปหวงถ้าหวงอยู่ในตลาดบ่มาหา ตลาดมหาก็จะได้อยู่สองบาทสามบาทแทนจะเอาเขาเอาค่าไปแล้วอาจจะได้สิบบาทเพราะไม่แย่งกันซื้อนี่วิธีการประชาสัมพันธ์เนาะซื้อยังสกุลยังครับ
ครับผมกับนายทรงเสือแดงครับเป็นผู้ใหญ่บ้านของปลาขาวหมู่หกตำบลขบงครับผม
เออแล้วก็เชี่ยวชาญอีกด้านหนึ่งนี่ซื้อมั่นบ่จังไหนบ่ให้ฟังหน่อย
ครับผมนี่เป็นคนมาการเกษตรนะครับผมสิปลูกทุกอย่างนะครับเกษตรเพราะว่าผมชอบคือผมเป็นผู้นำเนี่ยผมต้องให้เฮ็ดให้เป็นตัวอย่างของชาวบ้านนะครับที่เฮ็ดคู่มือนี่ผมไม่ได้หวังเพื่อผมเนี่ยผมตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าผมอยากให้ชุมชนผมเฮ็ดคือผมครับผม
หวังผัวเมียบ่นี่เอาแต่สมพุทธอย่างเดียวบ่
ชุมชนผมครับผม
เมียเดี๋ยวบ่หวังบ่
เมียกับกับ
เออ ลูกเดี๋ยวบ่หวังบ่
กับทุกอย่างแล้วครับเพื่อครอบครัว
เพิ่นหวังทั้งเมียทั้งลูกเพิ่นแต่ว่าที่สำคัญคือประชาชนของเพิ่นครับพี่น้องครับเอาเว้าหยอกเพิ่นได้นี่เว้าหยอกเพิ่นมีเมียจักคนใด
ครับ กับผู้เดียวครับ
โอ้ยดูว่านึกว่าสิลงต่อว่าสองคนเพิ่นสิคิดว่าเพิ่นน่ะเพิ่นมีผู้เดียวครับเว้าหยอกเพิ่นเด้อนะครับเดี๋ยวนี้นอกจากว่าปรับสื่อของมันสับปะหลังแล้วยังเห็นว่าปลูกมันปลูกหน่อไม้ฝรั่งพร้อม
ครับผมกะปลูกละไม้ฝรั่งเนี่ยกะมีรายได้ดีนะครับมือหนึ่งกะตกเกือบพันกัวนะครับถ้าเฮ็ดดีกะสองพันต่อต่อมือนะครับก็ถือว่าเป็นรายได้ดีนะครับปลูกมันกะได้ดีครับแต่ว่าคู่มือเนี่ยมันกะไผ่แรงและกะ
อืม
ทุกสิ่งอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นเพี้ยหรือต่างๆกะรบกวนกะค่อนข้างจะบ่ได้ดีปานใดนะครับพวกพวกเพิ่น
แต่ใจมันรักเนาะ
แต่ใจมากครับก็ต้องปลูกครับผมปลูกทุกอย่างครับการเกษตรครับผมกล้วยหอมทุกอย่าง
อืม เนาะ
มีครับทางผม
กล้วยหอมนี่ปลูกอยู่เรื่องมันมันหน่อไม้ฝรั่งบ่
ผม บ่ครับผมปลูกล่อห่วยครับผมซื้อเข้ามาต้นละยี่สิบห้าบาทครับ
ปลูกแล้วได้เลยนี่
ครับปลูกไว้อยู่หันยี่สิบกว่าต้นครับ
นั่นเขาอยู่แบบวิถีชาวบ้านเขาปลูกกินเพิ่นบ่ซื้อเด้ ผู้ใหญ่บ้านนี่เป็นผู้นำว่าเอาเอาความคิดแนวนี้มาปลูกแต่ ประชาชนพี่น้องราษฎรเฮานี่ปลูกนำหมดแหละ
กับส่วนหนึ่งก็ปลูกอยู่ครับก็กำลังนำร่องอยู่แต่ว่าต่อไปก็คงจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับเกี่ยวแก่กับทุกโครงการบ่ว่าจะเป็นหน่อไม้ฝรั่งหรือมันสำปะหลังก็พยายามสิหาพันธุ์ดีๆมาให้เพื่อให้ชุมชนเราเฮามีรายได้เกิดขึ้นนะครับ
เฮ็ดน้ำเพิ่นเด้ออย่าขี้คร้านเด้อบ่แม่นสิบ่แม่น บ่แม่นผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดอะไรไปขอเพิ่นกินบ่แม่นเด้ ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดบ่บ่บ่ขอบ่กินกูสิเอามิ่งพอผู้ใหญ่บ้านบ่แม่นเด้ เออคือกันนั่นแหละพี่น้องครับเมืองรายการที่นี่ครับบ้านปลาขาวนะครับผู้นำชุมชนเพิ่นผู้ใหญ่บ้านนี่เฮ็ดทุกอย่างรับซื้อมาหัวมันสำปะหลังไปขายในโรงงานแป้งมันสำปะหลังปลูกหน่อไม้ฝรั่งปลูกกล้วยปลูกนั่นปลูกนี่ไว้กินบ่ได้ซื้ออยากกินปลาลงไปหัวสะทด
ครับผมกับปลาขาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกหนึ่งของอำเภอห้วยผึ้งนะครับคือเป็นแหล่งที่ ปลาหลายที่สุดนะครับของห้วยสะโทดครับ
เอ๊ะสักมือหนึ่งในรายการผมผมมาเนี่ยพาขี่เหือไปหาปลาเนาะ
ได้ครับได้ครับได้ครับได้
กินข้าวปลาปิ้งเนาะ
ได้ครับได้ได้
เออแล้วเสร็จแล้วเขาก็ไปขี่เหือกันแล้วก็ไปหาปลามุดน้ำกันแล้วก็ไปไล่ปลาขึ้นมาเป็นวิถีชาวบ้าน
ครับครับผมได้
เอามาปิ้งกิน
ครับผม
แต่บ่มีเหล้าขาวได้เพิ่นบ่ให้กินเหล้าได้ผู้ว่าเพิ่น
ครับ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 บ่มีครับผม
<laughs> โอเคครับ ครับขอบขอบขอบคุณหลายครับขอบคุณมากมากครับ ครับพี่น้องครับมา ลูกกับผู้ลูกเกี่ยวกับเรื่องศูนย์เนื้อเยื่อว่าสั้นๆแต่ผมสิบอกตึกคำเต็มๆบอกว่านะครับบอกถามก่อนว่าเพิ่นซื้อหยังนามสกุลหยังอีกเทื่อนึง
สงครามวงกุดเลาะครับ
ครับและอยู่ศูนย์หยังซื้อเต็มครับ
ศูนย์เต็มก็คือว่าซื้อศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดมหาสารคาม
คือศูนย์เนื้อเยื่อเก่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นมีวงเล็บว่าพันธุ์พืชเพาะเลี้ยง
พันธุ์พืชเพาะเลี้ยง
เนื่องจากว่าเขาไม่ได้เพาะเนื้อเยื่ออย่างเดียวเขามีเม็ดมี ชำนะครับมีการตอน
อืม
เลยต้องเปลี่ยนเป็นชื่อว่าพันธุ์พืชเพาะเลี้ยง
ครับ
ไม่ได้เฮ็ดเนื้อเยื่ออย่างเดียว
แต่ว่าการเพาะต่างๆการขยายพันธุ์ต่างๆเฮาฮู้ดีว่าจะเป็นเมล็ดบ่ว่าจะเป็นไอ้ตอนกิ่งทาบกิ่งหยังเฮาฮู้ดีแต่เนื้อเยื่อนี่ครับพี่น้องบางคนอยู่ในอ่ากำลังเมื่อรายการเฮาอยู่นี่นะครับเพิ่นก็บ่รู้ว่าเนื้อเยื่อนี่เอาเพาะจังไดมาจังไดและไปเอาส่วนใดของพืช
สาเหตุที่เขา เป็นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนื่องจากว่าถ้าเขาตอนหรือว่าใส่เม็ดนะครับ มันเกิดการกลายพันธุ์ เขาเลยเอาชิ้นส่วนของพันธุ์พืชเนี่ยเพื่อที่ให้ปลอดโรคตรงตามสายพันธุ์นะครับ
มันอยู่ส่วนไหนของต้นต้นไม้
ส่วนตาก็มีส่วนยอดก็มีนะครับ
เฉือนเอาวะเฉือนไหนตรงไอ้
ครับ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 เฉือนแล้วเขามาปั้นแล้วก็เลี้ยงกับ
อ๋อมาปั่น
วุ้น อาหารวุ้นนะครับ
อาหารวุ้น
พอวุ้นเสร็จแล้วเขาก็ไปลงอนุบาลพออนุบาลเสร็จแล้วเขาก็ลงในแปลง
อืม
อย่าง มันสำปะหลังเนี่ยเขาลงในแปลงเพื่อที่นัดกันเดือนตุลาเนี่ยเนื่องจากว่าเขาต้องลงในแปลงเพื่อให้มันเป็นต้นขึ้นมา
ไอ้มัน
พอเป็นล้ำแล้วเขาก็เลยเอามาแจก
มันสำปะหลังนี่ก็เอาเนื้อเยื่อบ่
ครับ
โอ้โหเนื้อเยื่อของมันสำปะหลังนี่เอาส่วนไหนแล้วเอาไปเฮ็ดจังไหนลองบอกให้ฟังหน่อย
เอาส่วนตายอดของมันสำปะหลังมานะครับ
อืม
เพื่อที่จะขยายให้มันตรงตามพันธุ์นั่นอย่างคุณยายบอกว่าระยอง สิบเอ็ดนะครับ
อืม
เขาเอาพันธุ์เนี่ยให้มันตรงตามสายพันธุ์
ไปเฉือนหมองตายอด
ครับผม
แล้วเอามาปั่นให้ละเอียด
ครับ ครับ
แล้วเอาไปเลี้ยงในอาหารวุ้น
ครับ
ที่เตรียมให้พร้อมแล้ว
ครับเพราะมันเป็นต้นขึ้นมาอีกเขาก็เฉือนอีก
อืม
ขยายอีกจากห้าเป็นสิบสิบเป็นสิบห้าต่อยาวไปเลยครับ
โอ้แสดงว่าพี่น้องบ้านปักขาวโชคดีสิได้พันมัน จากเนื้อเยื่อเด้ครับพี่น้องครับว่ามันจากลำมันโดยตรงเอาจากเนื้อเยื่อที่เพาะที่ที่เพาะไว้นะครับ อันนี้กันหลานนี่ครับนี่หลานได้นี่ครับแต่หนาคือจิกเดีย เพราะว่าพ่อเขาเป็นจิกหันไง <laughs> เอาหัวเลยนาย
อีค่ะ
เออครับบัดนี้บัดนี้อยู่ในศูนย์เนื้อเยื่อในศูนย์ของท่านนี่มีมีพันธุ์ใหม่อีก
อ่ามีอ้อยนะครับอ้อยเป็นขอนแก่นสามนะครับ
อืม
มีมันสำปะหลังมีกล้วยน้ำว้ามีไผ่ตรงสีปลาจีน
ครับ อืม
มีผักหวานบ้านมีบักฮุงพันคลั่งนะครับ
อืม
เนี่ยเป็นพันธุ์พันธุ์ที่อีสานเขา ในในเขตรับผิดชอบที่เขารับผิดชอบหาจังหวัดคือขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมุกดาหาร
ครับ
หาจังหวัดเนี่ยที่เขารับผิดชอบ เพราะว่าศูนย์เนี่ยประเทศไทยนี่มีสิบศูนย์
ครับ
นะครับจะมีอุดร มหาสารคาม ตรัง นครศรีธรรมราชชลบุรีสุพรรณบุรีบุรีรัมย์พิษณุโลกลำพูน
กรณีพี่น้องสิไปขอพันธุ์ต่างๆจากศูนย์เนื้อเยื่อเฮานี่ ให้ได้บ่หรือต้องซื้อ
ส่วนใหญ่ซื้อนะครับแต่ว่ามื้อนี้บอกแล้วว่าถ้าหมู่บ้านป่าขาวไปเนี่ยใส่สิทธิ์ว่าเคยอบรมจาก การการมาออกมื้อนี้เนี่ยขอให้ใส่สิทธิ์ว่าไปฟรีได้นะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าคนทั่วไปเขาขายนะครับอย่าง อย่างกล้วยเนี่ยเขาขายตัวละสิบบาท
ครับ
บักฮูนี่ขายตัวละห้าบาท
โอ้ถือเลยเนาะ
ครับ
อืมบ่แพงถ้าขายงานกระชาตัวละยี่สิบสามสิบตัวละสิบบาท อันนี้ห้าบาทนะครับแต่ใบพันธุ์ดี
ครับ
อืมพี่น้องไปเนี่ยกะไปซื้อได้เลย แต่ว่าถ้าโครงการคือบ้านปลาขาวนี่กะ
ครับ
กะเพิ่นให้ฟรีได้ฟรีคนละแจ็คต้น
ครับ ถือว่าเป็นสมาชิกนะครับเอาเอาให้ อ่าสิบต้นขึ้นไป นะครับ
อืมมาขยายพันธุ์ต่อเนาะ
ครับ
มาขยายพันธุ์ต่อหนึ่งมือมือนี้มาอบรมมือนี้มาเฮ็ดหยังเนี่ย
อ่ามื้อนี้ มา อ่าหลักสูตรการเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลัง
ครับ
อ่าหมู่บ้านป่าขาวในถามแล้วเพิ่นว่าสูงสุดเนี่ย อ่าเจ็ดตัน
ครับ
เจ็ดตันต่อไร่
ครับ
พวกผมเลยมาอบรมเพิ่มเพื่อที่จะให้ได้สิบตันต่อไร่
อืม
มันสำปะหลังเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
โอเคครับขอบขอบขอบคุณหลายครับ
ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณหลายครับ ครับพี่น้องครับเมื่อกี้นี่ฟังทางศูนย์เนื้อเยื่อ ศูนย์ใหม่พ่อเลี้ยงนะครับเพิ่นมีการเพาะเลี้ยงต้นไม้หลายๆอย่าง และก็ พี่น้องประชาชนทั่วไป การเสียจำหน่ายในราคาห้าบาทสิบบาทถือๆนะครับ เพราะว่าเพิ่นเอาไปเป็นทุนเป็นร่อนในใน ศูนย์ของเพิ่น ศูนย์เพิ่นเพิ่นสิตั้งอยู่เชียงยืนนะครับเพื่อเชียงยืนผ่านไปทางจังหวัดขอนแก่น แต่มาเรื่องเอาร่มมานี่ครับเฮามารับรู้กับเจ้าหน้าที่เกษตรประจำตำบลหรือนักวิชาการส่งเสริมเกษตรนะครับประจำสำนักงานเกษตรอำเภอ อ่าห้วยผึ้ง ว่า พี่น้องที่มาเมื่อนี้มาจากลายเสื้อชื่อหยังนามสกุลหยังก่อน ถามชื่อ
วั วัชริกรเกียรติสุขุมพงศ์ค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลคำบง สำนักงานเกษตรห้วยเผิงค่ะ
อ่าแล้วพี่น้องที่มานี่เป็นพี่น้องที่ปลูกพืชหยังแม่มื่อนี้
ทุกคนปลูกมันสำปะหลังหมดค่ะซึ่งบ้านป่าขาวตำบลคำบงเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ปลูกมันสำปะหลังเยอะเกือบจะที่สุดนะคะเป็นพื้นที่
ปลูกมันสำปะหลัง อืม เกิดที่สุดเนาะ
ทุกคนในหมู่บ้านเกือบเกือบทุกคนเลยจะปลูกมันสำปะหลังทั้งนั้นนะคะมีอาชีพหลัก
ครับ เมื่อนี้เพิ่นเพนว่าเอาให้ความรู้ไอ้การเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลัง หลักสูตรใหม่เนาะ
ค่ะ
พอหลังสูตรได้แล้วเพิ่นก็จะให้ไปเอาพันธุ์มันภูละร้อยลำ
ค่ะ
ให้ไปตัดเองอยู่ศูนย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปเอาพันธุ์เนื้อเยื่อพันธุ์เพาะต่างๆที่มีอยู่นี่ฟรีคนคนคนหนึ่งก็ยี่สิบสามสิบต้นเพื่อมาขยายพันธุ์ในบ้านเจ้าของเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
อืม มาตอนนี้ครับไอ้ ไอ้ทางในพื้นที่ของเฮานี่แรงหลายบ่
ก็แรงแรงหลายคือกันค่ะบ้านป่าขาวนี่ก็เจอภัยแล้งคือกันเขาแทบจะเกือบเกือบทั้งหมด จะอาจจะถูกภัยแล้ง ทำลายนะคะก็เลยจริงๆแล้วณตอนนี้คือที่สำรวจมาคือหลายไร่อยู่เหมือนกันประมาณเกือบประมาณเจ็ดแปดสิบไร่ในหมู่บ้านเฮาเนี่ยค่ะในบ้านป่าขาวเนี่ยค่ะ
อ่าทีนี้ก็ออกมาตลอดเลยเนาะ
เฉพาะนี่ ออกมาตลอดค่ะตามออกมาเดือนนี้ก็สามสี่เทื่อละค่ะ
โอเคเอาขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ เมื่อกี้นี่ไปคุยกับศูนย์เนื้อเยื่อเพิ่นคุยกับเจ้าหน้าที่เกษตรตำบลเพิ่น มานี่มาคุยกับชาวบ้านนั่งอยู่นี่ครับเป็นคนสูงอายุนะครับ คุณย่าซื้อยังนามสกุลยังครับ
ชื่อบัวศรีบริบูรณ์จ้ะ
ครับไอ้ ยายปลูกไอ้มันสำปะหลังนี่จักให้อยู่บ้านเจ้าของ
ในเราจะสิบไร่นี่แหละจ้ะ
สิบไร่ปลูกมาได้กี่ปีแล้วแม่
โอ้ยปลูกมาแต่ กิโลห้าสิบสตางค์
โอ้ อยู่นี่กิโลเท่าไหร่แม่นี่
เดี๋ยวนี้กิโลละ สองบาทกว่านี่ละกันได้แป้ง
ปีหนึ่งสิบกว่าไร่นี่ได้หลายปานใดต่อปีได้เงินเวลาขายเป็นเงิน
ก็ สามหมื่นสี่หมื่นนี่ละ
สามหมื่นสี่หมื่นเนาะ
จ้า
ปลูกใช้เวลาเท่าไหร่จังจังสิถอนหัวมัน
เฮาปลูกพฤศจิกานี่เฮาก็สิมาลื้อใส่ มิถุนานี่ล่ะ
อืม
มิถุนากรกฎาลงแป้งเปิด นี่ล่ะ
ไปไปเปิดเนาะ
จ้า
โอเคเนาะได้สามหมื่นสี่หมื่นได้เสริม
จ้าเสื่อมเทื่อก็
นอกจากปลูกมันสำปะหลังแล้วแม่นี่ปลูกยังไง
ก็ เฮ็ดนา
เห็นหน้า
จ้าเลี้ยงหมูไปซั่นน่ะ
เลี้ยงหมูเนาะ
จ้า
อ๋อโอเคฮะขอบคุณหลายๆ
เสริม จ้า
ได้ ครับเมื่อกี้สัมภาษณ์ผู้สูงอายุบัดนี้ก็ไหวน้อยลงมาจักหน่อยหนึ่ง นะครับเพิ่นก็ยังอายุน้อยเพิ่นก็ยังลงไห้ลงหน้านะครับ ชื่ออย่างนั้นสกุลอย่าง
สิริธรวุฒิสารค่ะ
เคยไปกรุงเทพกรุงทนไปทำงานก่อนบ่จังได้กลับมาอยู่บ้าน
ไปค่ะ
อ๋อเป็นยังไงบัดนี้มันไปอยู่กรุงเทพกรุงทนแหละบัดนี้มันมันอยู่บ่ม่วนบ่ไปงาน
กะ กะม่วนอยู่ค่ะ
เออคิดจังไดจังมาอยู่บ้านเจ้าของ
กะบ่มีผู้อยู่นำพ่อแม่ค่ะ
อ๋อคิดฮอดพ่อแม่นี่เป็นคนที่มีกตัญญูเอ่อกตัญญูต่อพ่อแม่นะครับมาฮอดพ่อแม่ก็เลยมาเฮ็ดให้เฮ็ดให้มันสำปะหลังบ่
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดจักไร
สิบห้าไร่ค่ะ
สิบห้าไร่ปลูกพันธุ์ละปลูกพันธุ์หยังมันสำปะหลัง
เกษตรศาสตร์นี่แหละค่ะ
ปลูกพันธุ์เกษตรศาสตร์
ค่ะ
แต่ละปีละปีนี่สิบห้าไร่นี่ได้ประมาณมันประมาณจักตันบ่ฮู้เนาะแล้วได้ได้เป็นเงินหลายปานใดถ้าขายไปแล้ว
ค่ะ แสนกว่าค่ะ
ได้แสนกว่าอยู่โอ้ก็พออยู่พอกินเนาะปีหนึ่งแสนกว่าเอาสิบสองหาร เอาสิบสองหารก็ได้ ได้แสนกว่านี่ถ้าแสนสองเอาสิบสองหารก็ได้เดือนละหมื่นเด้ดีกว่าไปกรุงเทพเด้ ไปกรุงเทพได้เงินเดือนหลายปานใด
หมื่นหมื่นกว่าค่ะ
หมื่นกว่าพ่อพ่อเหมือนกันเนาะแต่ว่าห่างพ่อห่างแม่เนาะแต่ว่ามาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าได้ดูพ่อดูแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าได้ขายปีละแสนกว่าเอาสิบสองหารสิบสองเดือนก็ได้แสนกว่า
ค่ะ
มีความสุขนำ
ค่ะ
อยู่กับลูกกับเต้านำ
ค่ะ
เออมีตะขาบเสือเด้พี่น้อง <laughs> เอาขอบคุณหลาย พี่น้องครับพี่น้องมาปิดรายการในโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรเฉพาะด้าน จากศูนย์เอ่อจากศูนย์เนื้อเยื่อ นะครับหรือศูนย์เพาะพันธุ์เอ่อเพาะพันธุ์เพาะเอ่อพันธุ์พืชเพาะเลี้ยง พี่น้องเพิ่นทั้งนักวิชาการเพิ่นเพิ่นมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปลูกมันสำปะหลังพันธุ์ใหม่จากเนื้อเยื่อเชื้อเนื้อเยื่อเอาไปบดไปบดแล้วไปเลี้ยงในอาหารวุ้นแล้วจึงออกมาเป็นลำต้นมาเป็นเบี้ยน้อยๆมาเป็นลำต้นบ่แม่นตัดจากแต่ลำต้น ไปช่ำเลยได้ครับเพิ่นเอาจากเนื้อเยื่อมาเพาะจากเนื้อเยื่อแบบเดียวก็เพาะไอ้ไอ้ดอกไม้นะครับดอกกล้วยไม้นะครับคล้ายๆกัน ครับพี่น้องครับมาปิดรายการกับโครงการส่งเสริมอาชีพและพัฒนาอาชีพการเกษตรเฉพาะด้านด้วยคำว่าจังไหนครับ ปลูกมันสำปะหลัง ได้ไร่ละสิบตัน เฮ็ดได้แล้วเฮ้ เฮ้ เฮ้